สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับผม อยู่กับช่องพังดีวาเหมือนเดิมนะครับ วันนี้พ่อควานก็ได้พา แม่ดีวาไปลงน้ำนะครับผมช่วง ห้าโมงเย็นนะครับผม พ่อควานก็จะเข้าที่ไลฟ์ขายผลไม้เหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศกลางทุ่งนาครับผม แม่มูลก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับผม พ่อควานยังไม่มาเอานะครับพ่อควานติดภารกิจถมดินอยู่นะครับผมสำหรับ พ่อควานแม่ มูลนะครับผม วิน พ่อควานก็จะพาชมบรรยากาศกลางทุ่งนานะครับผม วินวิน พ่อควานอยู่บนหลังแม่ดีวานะครับ ก็จะพาเดินไปที่หนองน้ำ ที่ติดกับหมู่บ้านนะครับผม ช่วงกลางวันแดดร้อนพ่อควานก็ได้มาหาร่มไม้ให้อยู่นะครับ บรรยากาศทิวทัศน์ คนในชนบทก็เลี้ยงควายเลี้ยงวัวนะครับผม ไปไป นี่ก็เป็นฝูงวัวนะครับแม่ดีวานี่ก็จะกลัววัวกับควายนะครับผม อืม นี่ก็เป็น ยายกับตาเลี้ยงวัวนะครับอยู่ฝั่งนู้นเพิ่งจะเอาเข้าคอก กำลังจะไล่เข้าคอกต้อนวัวควายควายเข้าเล้านะครับผม นี่ก็เป็นทางเข้าหมู่บ้านครับผม อืม ก็ประมาณหนึ่งกิโลครับ ก่อนจะถึงหมู่บ้าน แม่ดีวาก็จะได้เดินออกกำลังกายไปด้วยนะครับผม เสียงพายทองคูณร้องนะครับผม เป็นเสียงของพายทองคูณนะครับผม พ่อควานก็จะเอาไปลงน้ำเหมือนกันครับ หนุ่มหล่อ ไปไปดีว่าเดิน หลังจากฝนตกมาสองสามวันทางก็เริ่มจะแห้งแห้งแห้งนะครับผม ถนนเส้นนี้เป็นดินเหนียวนะครับ เวลาแห้งมาก็จะแข็ง เดินก็เก็บเท้านะครับผม นี่ก็เป็นหญ้า ของปูเป้นะครับผมที่ปลูกอยู่ข้างบนนี้นะครับ อืม น้ำยังไม่แห้งถนนเลยครับผม ใกล้จะถึงหนองน้ำแล้วนะครับ ลงหนองน้ำที่เคยลงนะครับผมฝั่งนู้นฝั่งตะวันตกนู่นนะครับผม ประมาณหนึ่งกิโลได้ครับผม จะกินน้ำอาบน้ำขัดสีฉวีวรรณก่อนนะครับวันนี้ติด เล่นดินเปอะเปื้อนทั้งตัวเลยแม่ดีวานี่ ฮึ เขาเรียกหุ่นไล่กา ที่อยู่ในป่าข้าวแม่ดีวาเห็นแล้วตกใจ นึกว่าคนไปยืนอยู่ข้างใน นิสัยเขาชอบกลัวขี้ระแวงครับผม ถึงปูเป้แล้วนะครับ ปูเป้ก็ยืนสง่าผ่าเผย ตรงนู้นนปูเป้ครับ พ่อควานยังไม่ได้เอาลงน้ำเลยครับปูเป้ อย่างนี้กักตัวเยอะครับบ้าน พ่อควานนี่กักตัวเยอะ เห็นแล้วครับปูเป้นู้นยืน มัน ยาวเข่าดีครับปูเป้ อันนี้ก็เป็นแม่น้ำนะครับผม ก็อีกประมาณสี่ร้อย สามร้อยเมตรได้ครับผมจะถึงหนองน้ำแล้วนะครับคุณแม่ จะได้พาแม่ดีวาลงเล่นน้ำนะครับผม อืม ไอ้ งกเงกงกเงกได้ยินเสียงเขาร้องแล้วก็หันหน้าหันหลังครับแม่ดีวา เปื้อนไปทั้งตัวเลยครับ อืม ไปไปกินน้ำก่อนไปกินน้ำไปกินน้ำ เดี๋ยวได้ลงเล่นน้ำเย็นสบายครับผม อันนี้ ฟ้าสว่างครับแต่ก็ครึ้มไปด้วยขี้ ก้อนเมฆครับผม จากฝนตกติดต่อกันมาสามวันครับวันละ ชั่วโมง ว่างไม่ถึงชั่วโมงมั่งนะครับผม ก็พอแต่ชื้นๆแต่หญ้าพวกนี้ช้างกินไม่ได้นะครับผมเป็นช้างเป็นหญ้าอะไรก็ไม่รู้นะครับ ถึงแล้วนะครับผมหนองน้ำ ให้แม่ดีวาได้เล่นนะครับผม